สวัสดีครับผม ผมสมพงษ์ครับจากมาลัยฟาร์มครับผมสถานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำเพชรบุรีครับผมก่อนเข้าชายหาด ชะอำครับผม ก็ที่มาลัยฟาร์มครับเชิญชวนมาเที่ยวครับผมมาลัยฟาร์มเราจะเป็นสวนสัตว์ครับผมมีสัตว์หลากหลายชนิดครับผมสัตว์แต่ละอย่างครับแนะนำเลยว่าเข้าไปเล่นคุกคีสัมผัสได้เลยครับผม
ครับสวัสดีครับมาลัยฟาร์มครับผมอาจารย์ที่ปรึกษากับอาจารย์เกษมศรีนะครับในส่วนเส้นทางที่จะเข้ามาเยี่ยมชมมาลัยฟาร์ม ณ ชะอำแห่งนี้นะครับด้านหน้าของผมนี่คือถนนเพชรเกษมนะครับขาล่องอยู่ตรงตำบลเขาใหญ่นะครับครับมีพื้นที่นะครับจอดรถนะครับมีพื้นที่มีอาคารจอดรถมีร่มเงาติดต่อที่จุดแลกอาหารสัตว์นะครับซึ่งมีอาหารนะครับมีค่าบริการอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าแบบนี้นะครับแล้วก็หิ้วไปเลยนะครับแล้วก็แบบนี้เลยนะครับราคามูลค่าตามนี้เลยนะครับจะมาเป็นแบบครอบครัวเป็นหมู่คณะหรือส่วนตัวหรือจะเป็นองค์กรต่างๆทุกท่านนะครับสามารถที่จะมาเข้าชมได้หมดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นถ้าเป็นวันหยุดนะครับจะเลิกถึงหกโมงเย็นเลยครับหลังจากที่เราได้ตะกร้ามานะครับจากฝ่ายต้อนรับแล้วก็หิ้วอาหารสามอย่างเนี่ยก็เดินข้ามสะพานบรรยากาศแบบนี้มาได้เลยตรงนี้ครับจะเป็นมุม ช่างภาพนะครับที่เราจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกในแต่ละโซนอ่าลูกศรซ้ายขวามันจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างที่น่าสนใจสามารถเดินวนกันได้ทั้งหมดเลยนะครับสมมุติเราจะเดินวนไปด้านนี้ก่อนด้านซ้ายนะครับมาแคะนะครับเนี่ยมาแคะแล้วเขาก็จะอยู่ข้อเตี้ยๆแบบนี้สามารถที่จะเข้าถึงเข้าหาเราจะมีข้อมูลให้น้องให้ทุกคนได้ศึกษาได้เรียนรู้เป็นเป็นข้อมูลเสริมทักษะด้านวิชาการด้วยสัมผัสได้ง่ายๆปลอดภัยการให้อาหารต้องให้เขาเลยไม่ต้องมา ทำให้เขาตกใจนะเขาก็จะกินอาหารกับเราอย่างง่ายๆนะครับ เพิ่มทักษะแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นประสบการณ์ในการที่ให้อาหารสัตว์แล้วก็ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะมากินด้วยกันได้เลย อูฐของเรานี่ให้ลูกนะครับเราเพาะพันธุ์อูฐนะครับสำเร็จแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลิตผลของเราได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยม้าแคะลาเราจัดเอาไว้ให้ให้เห็นอย่างใกล้ชิดตอนนี้ก็มามีกล้วยมีอะไรสำรองเอาไว้ให้ท่านก็หยอดตู้เอาเองนะครับสามารถที่จะหยอดตู้แล้วก็หยิบอาหารไปได้เลยแคะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่พ่อพันธุ์ก็เลย กวางพวกนี้เป็นกวางส่งเสริมเป็นเนื้อนะครับแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถนำไป เลี้ยงดูสามารถที่จะพัฒนาเป็นอาชีพได้อันนี้เป็นนกอีมู นะครับเป็นนกอีมูนะครับ นกอีมูเป็นสัตว์เขาเรียกว่าเป็นนกตัวใหญ่ที่บินไม่ได้มีนกกระจอกเทศมีนกเรียมีนกอีมู นกกีวีอะไรพวกนี้นะครับเป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่บินไม่ได้อีกแบบหนึ่งนะครับในพื้นที่ในแหล่งน้ำนะเราก็จะมีสะพานสะพานแขวนที่สูงหน่อยนะครับอันนี้ก็ปลอดภัยเรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างเราดูแลนะครับฝ่ายช่างเราดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นบันไดหรือตะข่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหงส์นะครับหงส์ขาวและมีหงส์ขาวหงส์ดำที่อยู่คนละโซนกันนะครับ เกาะกลางอีกเกาะหนึ่งนะครับเป็นโซนของมาล่ามาล่านี่เป็นสัตว์ที่แปลกแล้วก็น่ารักนะครับนี่คือรูปลักษณ์เขานะครับรูปลักษณ์เขาเรามีโรงเพาะโรงฟักแล้วเราก็ สัตว์ของเราก็จะให้ผลผลิตนะครับที่ออกเป็นไข่นกยูงเนี่ยไข่เอง อยู่อยู่ตามต้นไม้เลยนกยูงแล้วก็บางทีก็อยู่ตามภูเขาอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็พอฟักลูกฟักอะไรแล้วก็พาลูกกลับมาเองเวลาตะกร้าหมดท่านก็สามารถวางไว้หรือเอาอาหารพวกนี้ใส่ตะกร้านี้ไปค่าบริการก็เหมือนเดิมตามที่เราแจ้งเป็นค่าธรรมเนียมเอาไว้นะครับ พวกแกะอีกโซนนี้ก็จะเป็นแกะที่ตัวใหญ่แกะพันธุ์เนื้อเลยนะครับที่เป็นสายพันธุ์ที่เราเพาะขยายไว้ส่งเสริมเกษตรกรส่วนข้องนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์ปีกนะครับเป็นตระกูลพวกสัตว์ปีกนะครับเป็นพวกสัตว์ปีกสายพันธุ์ต่างๆนะครับที่เรามีอยู่มีบ่อปลาคาร์ฟมีพวกนก ฟินเปลี่ยนสีนกกระจอกนก เขาเรียกว่าอะไรนกหงส์หยกมีจระเข้มีอีกัวน่านะครับมีปลาคาร์ฟมีกวาง นะครับอยู่ข้างในนี้มีอาหารสัตว์ใช่ไหมนี่เป็นอาหารสัตว์อย่างนี้เลยแต่เราทำกันแบบไม่ง่ายนะครับก็บอกเลยว่าอาหารสัตว์พวกนี้ล้วนแล้วจะมีคุณภาพเหมาะกับสัตว์ที่นี่เห็นไหมมันเล่นง่ายๆแบบนี้เลยแล้วแขนนี้ก็อย่าให้ว่างอ่ากอแขนกันไปหน่อยนะครับประมาณอย่างนี้เลยนะครับข้างบนก็มีหมวกสักนิดหนึ่งก็จะได้เปลี่ยนรูปลักษณ์กันไป นะประมาณอย่างนั้นเลยคือการเข้าถึงเข้าหาให้สัตว์รักเราแล้วเราก็รักสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็มีความสุขก็ได้อาหารเราก็ได้ความสุขไปด้วยเห็นไหม เขาชอบกินใบเขาไม่กินแมลงเลยนะเขาจะกินพวกใบไม้กินใบหมอนอันนี้ใบหมอนนะคะ ใครที่ชอบหมูดูสิเนี่ย อ่ายังมียังมีหมูที่น่ารักแบบให้อาหารสัตว์ให้ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงเราจุดก็จะพักผ่อนไปด้วยนะครับได้ผ่อนคลายไปด้วยได้เล่นไปด้วยสนุกไปด้วย อาหารเครื่องดื่มของของคนด้วยของสัตว์ด้วย อ่าของนกแก้วด้วยนะของปลาด้วยนะครับพวกนี้ถ้าคนไม่คุ้นกับมันมันเล็บมันคมจับ แล้วก็จะงอยปากแหลม นะครับ ภาพรวมอย่างหนึ่งว่าการกินอยู่อย่างพอเพียงมีอะไรบ้างทำอย่างไรบ้างมันปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงสัตว์มีมีไข่มีเนื้อมีอาหารแบบนี้แล้วก็ ง่ายๆนะครับพอเพียงแบบง่ายๆซึ่งมันก็เป็นประโยชน์จริงพอเพียงแต่สร้างสรรค์ประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยแต่เดินชมกันมาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ใช้เป็นเวลาเป็นชั่วโมงนะครับในการที่เราจะมาเยี่ยมชมเพราะว่าถ้าเรามาดูเพลินๆมันก็โอเคอาจจะใช้เวลามากน้อยต่างกันแต่ถ้าเราพาบุตรหลานมาครอบครัวมาเราก็ต้องดูไปด้วยได้ความรู้ไปด้วยได้ความแตกต่างด้วยความสนุกได้ประโยชน์ไปด้วยแล้วเนี่ยเรา เราได้อำนวยความสะดวกเอาไว้อย่างหลากหลายเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดจะขาดจะไม่ได้เลยคืออาหารเครื่องดื่ม นะครับซึ่งทางมาลัยฟาร์มเราก็จัดไว้ไปหลายจุดเลย มาลัยฟาร์มสเต็กกับกาแฟก็คือจุดหนึ่งนะครับคือจุดตรงนี้นะครับเราลองเข้าไปดูกันว่าจะมีเมนูอะไร หลังจากที่เราได้ไปเดินดูเดินชมในทั่วมาลัยฟาร์มชะอำนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทสิริฟู้ดนะครับของมาลัยฟาร์มเราเองนะครับที่ส่งให้กับแมคโครทั่วประเทศเลย และที่มาลัยฟาร์มเราก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นจระเข้นะครับมีเก้งมีกวางนกกระจอกเทศหมูป่านะครับไข่และผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับรวมไปถึงเนื้อจระเข้ที่เป็นตัวตัวด้วยนะครับเราส่งทั่วประเทศแพ็กเกจนะครับเราส่งตรงอยู่ได้สองวันสามวันเลยครับในในในประเทศไทยเราเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือที่ร้านค้าร้านอาหารของเราเนี่ยมีเมนูที่ทำพวกนี้นะครับอาหารที่ผลิตภัณฑ์จากพวกเรากราบเรียนเชิญนะครับมาลัยฟาร์มยินดีพร้อมที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เรามีให้กับ ทุกๆท่านได้ไปลิ้มลองกันนะครับเชิญลองดูนะครับ